ครับตัวนี้เป็น Cooling tray รุ่นประหยัดนะครับ ราคาจะย่อมลงมานิดนึงณตอนนี้ผมขายอยู่ที่ 8,900 บาท ทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะครับผม ตัวเส้นผ่านศูนย์กลาง จะอยู่ที่ประมาณ 39 เซน ความลึกของตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 10 เซน นะครับเนาะตัวนี้จะเป็นสแตนเลสเจาะรูนะครับ ยกได้ พูดง่ายๆคือลูกค้า drop เม็ดกาแฟลงตรงนี้เสร็จนะครับเนาะ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เปิดปิดพัดลมโอเค เดี๋ยวผมให้ดูพัดลมนะ พัดลมที่เห็นนี้นะครับ เป็นพัดลม หม้อน้ำรถยนต์ขนาด 12 นิ้ว เนาะ ความร้อน แล้วก็ควันหลังจากที่drop เม็ดกาแฟลง cooling tray เสร็จนะครับ จะถูกดูดลงข้างล่างนะครับนะ ฉะนั้นควันจะฟุ้งในห้อง เนาะ ด้านใต้ จะมีตะแกรงสแตนเลสอยู่นะครับ ตะแกรงตัวนี้ก็คือเอาไว้กันแค่กากเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะครับเนาะพอได้นะครับ ตามนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมให้ดูนะครับ อันนี้ตรงนี้ แป๊บนึงนะ เรื่องความเย็นไวนี่แน่นอน ลมจะถูกเป่าลมด้านล่างนะครับ มันจะเป็นพัดลมดูดนะครับ เดี๋ยวมาวัดความสูงรวมกันนะครับ ไม่หนักนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่หนักไหมไม่หนักนะ ไหม แต่ผมไม่ได้ชั่งนะครับ ความสูงรวมจะอยู่ที่ประมาณ 43 เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณ 39 เซนนะครับ drop เม็ดกาแฟลงเสร็จนะครับเนาะพอ drop เม็ดกาแฟลงเสร็จ เปิดไปเรื่อยๆ จนเม็ดกาแฟเย็น เพื่อให้มันง่ายสุดก็อาจจะหา อะไรกวนเล็กๆน้อยๆพอไม่ต้องกวนนานเนาะเพราะหลังจากนั้นเสร็จ ทุกท่านก็ยกตัวนี้ เอาตัวกาแฟที่หลังจากที่มันเย็นแล้วเนี่ยไปเทลงในถุงหรือเทลงใน ที่มันเป็นคอนเทนเนอร์ของกาแฟได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับ มันจะถูกดูดลงด้านล่างนะครับ ไม่ได้เป่าขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม